สุขสมใจปองใบเน่าเราจะทำยังไง สวัสดีค่ะบ้านสวนสุขจะมาส่งต้นความรู้ ในเรื่องของต้นสุขสมใจปองที่ตัดส่วนยอดออกมาแล้วปลูก ยอดเน่าเดิมนะคะต้นนี้นะคะก็จะมีส่วนส่วนต้นแม่แล้วก็ส่วนส่วนหน่อนะคะ แล้วเราตัดแม่ออกนะคะตัดส่วนแม่ออกแล้วก็มาปลูกในกระถางไซส์หกนิ้วนะคะต่อมาความสมบูรณ์ของน้องลดลงเจอเจอฝนฉ่ำ แล้วก็ทำให้ใบเขาเน่าแล้วก็เปื่อยนะคะอันนี้น้องยังสมบูรณ์ดีในส่วนใบล่างแต่ ส่วนบนนั้นเจอปัญหาวิธีการก็คือนะคะเราก็ใช้ ใช้วิธีการตัดออกนะคะเดี๋ยวพี่จิตทำให้ดูนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเรายังสามารถที่จะดูแลน้องได้ต่อไปอีก ถ้าน้องใบเน่าแบบนี้นะคะเราก็ตัดออกได้เลยนะคะ โดยใช้ใช้มีดคมๆเนาะใช้มีดคมๆนะคะจิกลงไป จิก จิกไปจนนะคะจนถึงข้อที่ที่น้องเน่าอะค่ะเนาะอันนี้พี่จิตเดี๋ยวพี่จิตอธิบายอีกทีเนาะ คือยอดส่วนส่วนบนเนี่ยเน่าเนาะยอดส่วนบนนี่เน่านะคะใบตั้งแต่ใบนี้กาบนี้ก็เน่าเราก็จะรักษาต้นเขาไว้นะคะเพราะว่าใบอื่นเขายังสวยดี เดี๋ยวพี่จิตตัดให้ดูก่อนนะนะเดี๋ยวจะยกอธิบายให้ฟังนะคะ ตัดเลยนะคะวางมีดจิกตัดลงไป แล้วก็เอาส่วนที่เน่าออกนะคะ อันนี้นะคะอันนี้คือส่วนส่วนเน่าที่เราตัดออกมานะคะอันนี้ก็จะเป็นรอยเปื่อยอย่างนี้เราตัดออกมาได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะถ้าเราปล่อยไว้ในต้นเดิมจะทำให้ตอเขาเน่าด้วยนะคะแล้วเราก็มาดูนะคะส่วนส่วนที่เราตัดออก กาบไหนที่เป็นภาระเราตัดทิ้งเลยนะคะเราไม่ต้องกังวลนะคะรอรอหน่อรอหน่อใหม่เนาะ อันนี้กาบนี้กาบนี้พี่จิตจะเอาออกนะคะเพราะว่ามันเป็นภาระแล้วก็เวลาเราตัดให้เราตัดเฉียง เพราะว่าการตัดเฉียงเนี่ยจะช่วยให้น้ำมันไหลลงเลยนะคะไม่ให้ขังตรงส่วนที่เป็น ที่เป็นแผลนะคะ แล้วถ้าจุดไหนที่ยังมีแผลสีดำๆอยู่เราก็กว้านออกให้หมดนะคะ ถ้ามีรอยเน่าสีดำ เหลืออยู่เราก็กว้านออกให้หมด เพื่อที่จะไม่ให้เป็น อ่ามันเน่าต่อไปอีกนะคะ อ่าโอเค เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ใช้ปูนแดงนะคะปูนกินหมากเรานี่แหละแช่น้ำเนาะแล้วเราก็เอา ทาไว้นะคะทาทาแผลไว้ เอาโอเคนะคะ ทีนี้ก็ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของการตัดยอดที่เน่า ก็อย่างนี้เลยนะคะ ทาแผลไว้แล้วเราก็ตั้งไว้ในที่ที่ร่มสักสองวัน แล้วเราค่อยเอาไปวางที่เดิม แต่ถ้าช่วงไหนที่มีฝนตกนะคะ เราก็เอาเข้าบ้านได้ ถ้าเรามีไม้ไม่เยอะเนาะ เรายกเข้ายกออกได้ เราก็ยกหลบฝนสักนิดนึงนะคะ ในช่วงที่แผลที่เขาตัดยังไม่ยังไม่แห้งเนาะ ทีนี้พี่จิตอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะ ถ้าถ้าเราวิเคราะห์แล้วนะคะ ถ้าใบบนใบล่างเขายังใบใบเขายังสมบูรณ์อยู่อย่างนี้ แสดงว่ารากเขายังยังหาอาหารได้เหมือนเดิม รากอยู่ในในใน สภาวะปกติ เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางนะคะ กระถางเบอร์นี้พอแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใบใบต่อมาใบใบบนใบนี้ใบใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามเน่าลงมาอีก เราก็ค่อยมาเช็คระบบรากอีกทีว่ารากเขายังดีอยู่เหมือนเดิมไหมนะคะ แล้วเราก็จะมองจากข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าถ้ารากมันแทงทะลุนี้แสดงว่าสมบูรณ์ แต่อันนี้มันเป็นส่วนยอดที่เราตัดมาใหม่ พี่จิตมั่นใจว่ารากมันยังเดินไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าอันนี้ตัดประมาณเดือนครึ่งนะคะ ก็ต้องใช้เวลานะคะ ปัญหาอะไรที่มันเกิดระหว่างทางเราก็แก้ไขเป็นเป็นเรื่องๆไป อย่าท้อนะคะ น้องเขามีชีวิตเนาะ เจ็บป่วยแล้วก็ต้องรักษานะคะ ก็ อ่ะอันนี้มาชมความสวยงาม อันนี้คือส่วนส่วนหน่อนะคะ ส่วนหน่อที่เราตัดแม่เขาออกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเริ่มโตแล้ว แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะขยายพันธุ์ได้อีก เพราะฉะนั้นพี่จิตถึงอยากจะบอกว่าเวลาเราปลูกไม้อะค่ะ เราควรที่จะแยกหน่อหรือขยายพันธุ์ไว้ เพราะวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าต้นไม้ที่เรารักที่สุดอะค่ะ มันอาจจะมีอุบัติเหตุระหว่างทาง อาจจะเน่า อาจจะเปื่อยหนอนจะกินอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ต้นไม้อยู่กับเราได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นเราต้องขยายพันธุ์ไว้นะคะ ถ้าชอบต้นความรู้ดีๆ แบบนี้บ้านสวนสุขมีมาส่งให้ก็ สามารถที่จะรับชมได้เลยเนาะนะคะ บ้านสวนสุขก็มาส่งความรู้ไว้เท่านี้ก่อน คลิปนี้นะคะ ก็แบ่งปันไว้เท่านี้ก่อนนะคะ บ้านสวนสุข สวัสดีค่ะ